สวัสดีค่ะ วันนี้นงจะมาแจ้งข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการลดค่าธรรมเนียมโอนเหลือร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะคะ การลดหย่อนค่าธรรมเนียมจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรม กรณีอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยสำหรับผู้มีรายได้น้อยถึงปานกลาง ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ จะมีหลักเกณฑ์เงื่อนไขยังไงบ้างนะคะ เรามาติดตามกันได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ในช่อง YouTube Meesara by Nong กันด้วยค่ะ ค่ะ ประกาศนี้ใช้บังคับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นหมายถึงว่าสิ้นสุดวันที่ ยี่สิบสาม เดือนนี้นะคะ การลดหย่อนค่าธรรมเนียมนี้จะใช้ในระดับราคาที่ไม่เกิน หนึ่งล้านบาทต่อหน่วยนะคะ ถ้าโดยปกติแล้วซื้อขายเราจะเสียค่าธรรมเนียมร้อยละสองนะคะ ถ้าเป็นกรณีจำนองเสียค่าจดจำนองร้อยละหนึ่งนะคะ แต่ถ้าเราได้รับลดหย่อนค่าธรรมเนียมในครั้งนี้นะคะ เราจะเสียค่าธรรมเนียมร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แค่นั้นเองนะคะ สำหรับหลักเกณฑ์ของผู้ซื้อนั้นนะคะ ก็คือต้องเป็นบุคคลธรรมดาที่มีสัญชาติไทยเท่านั้นนะคะ ก็คือฝรั่งไม่ได้นะคะ ต่างชาติไม่ได้เลยนะคะ ราคาซื้อขายนะคะ และวงเงินจำนองอสังหาริมทรัพย์นั้น ราคาซื้อขายจะต้องไม่เกิน หนึ่งล้านบาทต่อหน่วยนะคะ มูลค่าจำนองไม่เกิน หนึ่งล้านบาทต่อหน่วย กรณีซื้อและจำนองในคราวเดียวกันด้วยนะคะ จำนองคนละทีใช้ไม่ได้นะคะ กรณีซื้อขายและจำนองเกินกว่า หนึ่งล้านบาทต่อหน่วย ต้องเสียค่าธรรมเนียมตามปกติทั้งหมดนะคะ ประเภทอสังหาริมทรัพย์และหลักเกณฑ์นะคะ หนึ่ง กรณีที่ดินพร้อมอาคารที่อยู่อาศัยนะคะ ได้ลดสำหรับการโอนซื้อขายอย่างเดียวก็ได้ หรือการโอนซื้อขายและจำนองก็ได้นะคะ หลักเกณฑ์ก็คือ หนึ่ง ต้องเป็นที่ดินและอาคารที่อยู่อาศัยประเภทบ้านเดี่ยว บ้านแฝดและบ้านแถว สอง กรณีขายและจำนองอาคารพร้อมที่ดิน ได้รับลดทั้งอาคารและที่ดินทั้งแปลง สาม กรณีขายที่ดินหลายแปลงพร้อมอาคารดังกล่าว จะได้รับ จะได้รับลดเฉพาะที่ดินแปลงที่เป็นที่ตั้งอาคารเท่านั้น ส่วนแปลงที่เป็นที่ดินเปล่า แม้ขายรวมกันก็ไม่ได้รับลดค่าธรรมเนียมนะคะ สี่ ลดให้ทั้งกรณีผู้ประกอบการที่เป็นผู้โอนและผู้รับโอนรายต่อๆไปเป็นผู้โอนนะคะ ห้า ได้ทั้งกรณีอาคารที่อยู่อาศัยใหม่และเก่านะคะ ค่ะ กรณีที่สองนะคะ กรณีห้องชุดตามกฎหมายว่าด้วยอาคารชุด หรือคอนโดเรานั่นเองนะคะ ได้ลดสำหรับการโอนซื้อขายอย่างเดียวก็ได้นะคะ หรือการโอนซื้อขายและจำนองในคราวเดียวกันก็ได้นะคะ หลักเกณฑ์ง่ายๆนะคะ หนึ่ง ต้องเป็นห้องชุดที่เป็นที่อยู่อาศัยตามพระราชบัญญัติอาคารชุด พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ซึ่งจดทะเบียนนิติบุคคลอาคารชุดแล้วนะคะ สอง ได้ทั้งกรณีห้องชุดใหม่และห้องชุดเก่านะคะ กรณีประเภทสามนะคะ กรณีอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นอาคารที่อยู่อาศัย ประเภทบ้านเดี่ยวบ้านแฝดและบ้านแถวนะคะ ได้ลดสำหรับการโอนซื้อขายอย่างเดียว แล้วก็การโอนซื้อขายและจำนองในคราวเดียวกันนะคะ หลักเกณฑ์ก็จะมีหนึ่งกรณีขายและจำนองเฉพาะอาคารได้รับลดตามมาตรการนี้ สอง กรณีขายอาคารพาณิชย์หรือที่ดินพร้อมอาคารพาณิชย์จะไม่ได้รับลดค่าธรรมเนียมนะคะ สาม ได้ทั้งกรณีอาคารที่อยู่อาศัยใหม่และเก่านะคะ สำหรับการลดค่าธรรมเนียมนี้นะคะ เบื้องต้นก็จะเป็นหลักๆก็คือราคาซื้อขายไม่เกินหนึ่งล้านบาทนะคะ โดยปกติแล้วค่าธรรมเนียมตัวนี้นะคะเราจะคิดจากร้อยละสองของราคาประเมินทุนทรัพย์นะคะ ถ้าได้รับลดค่าธรรมเนียมนี้ก็จะเหลือร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ของราคาประเมินทุนทรัพย์ หากราคาซื้อขายเกินกว่านี้ก็จะไม่ได้รับลดค่าธรรมเนียมนะคะ ค่าธรรมเนียมการจำนองนั้นนะคะ โดยปกติแล้วถ้าเรามาจำนองนะคะ ในวงเงินไม่เกินหนึ่งล้านบาทต่อหน่วยนะคะ จะได้รับลดค่าธรรมเนียมร้อยละหนึ่งของวงเงินจำนอง เหลือร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ของวงเงินจำนองเหมือนกันนะคะ ในส่วนค่าธรรมเนียมการจำนองนั้นโดยปกติเราต้องเสียค่าธรรมเนียมร้อยละหนึ่งของวงเงินจำนอง ถ้าได้รับลดหย่อนในครั้งนี้ก็จะเหลือร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ของวงเงินจำนองเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเกินกว่านี้ก็ไม่ได้รับลดค่าธรรมเนียมนะคะ ผู้โอนเป็นบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลก็ได้ ส่วนผู้รับโอนนั้นต้องเป็นบุคคลธรรมดานะคะ ผู้รับจำนองต้องเป็นสถาบันการเงินเท่านั้น ถ้าไปจำนองกับบุคคลธรรมดาจะใช้ตัวลดหย่อนตัวนี้ไม่ได้นะคะ การจดทะเบียนการโอนและการจดทะเบียนจำนองต้องดำเนินการในคราวเดียวกันนะคะ อย่างเช่นถ้าเราจดวันนี้นะคะ ซื้อขายวันนี้โอนวันนี้เราก็ต้องจำนองวันนี้นะคะ ถ้าเรามาซื้อขายวันนี้แล้วมาจำนองพรุ่งนี้อันนี้จะใช้ไม่ได้นะคะ การจดทะเบียนโอนสิทธิการรับจำนองไม่ได้รับลดค่าธรรมเนียมในครั้งนี้นะคะ การขาย การขายทอดตลาด การขายตามคำสั่งศาล ทั้งหมดนี้ได้รับลดค่าธรรมเนียมนะคะ แต่ถ้าเป็นการขายฝาก การโอนชำระหนี้ โอนชำระหนี้จำนอง หรือกรรมสิทธิ์รวมมีค่าตอบแทน ไม่ได้รับลดค่าธรรมเนียมในครั้งนี้ การจดทะเบียนนั้นต้องจดทะเบียน นะคะจำนองต้องสืบเนื่องมาจากการซื้อขายเท่านั้นนะคะการรับให้มารับมรดกหรือแล้วมาจำนองนั้นจะไม่ได้รับลดค่าธรรมเนียมในครั้งนี้นะคะ ต้องเป็นการจำนองเพื่อประกันหนี้ของผู้จำนองเท่านั้น และเฉพาะมูลหนี้ซื้อขายอาคารหรืออาคารพร้อมที่ดินหรือห้องชุดตามมาตรการนี้เท่านั้นนะคะ สรุปแบบสั้นๆนะคะ จะเข้าหลักเกณฑ์และเงื่อนไขการได้รับลดหย่อนค่าธรรมเนียม ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นั้นก็คือเราจะต้องทำการซื้อขายและจำนองไม่เกิน หนึ่งล้านบาทนะคะแล้วต้องเป็นบุคคลสัญชาติไทยนะคะรายละเอียดและเงื่อนไขอื่นๆเราได้อธิบายกันไปแล้วดังข้างต้นนะคะหากไม่เข้าใจก็ย้อนดูได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะนงต้องขอจบเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเป็นกำลังใจในช่อง YouTube Meesara by Nong กันด้วยนะคะหากไม่เข้าใจหรือมีคำถามใดๆนะคะตั้งคำถามส่งข้อความมาได้เลยนะคะนงยินดีตอบนะคะอันไหนที่ตอบได้เรายินดีที่จะช่วยตอบนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ